นี่คือ 7 สลัมที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ละแห่งคือบ้านของผู้คนนับแสนถึงนับล้าน ที่ต้องใช้ชีวิตท่ามกลางความแออัด และขาดสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน 1. ธาราวี มุมไบ อินเดีย มีคนอาศัยกว่า 700,000 ถึง 1 ล้านคน บนพื้นที่เล็กเพียง 2.4 ตารางกิโลเมตร ถือเป็นสลัมที่หนาแน่นที่สุดแห่งหนึ่งในโลก เต็มไปด้วยตรอกแคบๆ และธุรกิจรีไซเคิลขนาดเล็ก 2. คิเบรา ไนโรบี เคนยา ชุมชนแออัดที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกา ประชากรมีตั้งแต่ 300,000 ถึงเกือบ 1 ล้านคน บ้านมุงสังกะสีติดกันแน่น หลายครอบครัวต้องใช้น้ำและห้องน้ำรวม 3. คาเยลิชา เคปทาวน์ แอฟริกาใต้ มีคนอาศัยราว 400,000 ถึงครึ่งล้าน ส่วนใหญ่เป็นบ้านไม้และสังกะสี ระบบสาธารณูปโภคไม่ทั่วถึง อัตราการว่างงานสูง และมักเผชิญปัญหาอาชญากรรม 4. เนซวาโยโคเตน เนซา เม็กซิโกซิตี้ ที่นี่มีประชากรราว 1.2 ล้านคน เต็มไปด้วยบ้านสร้างซ้อนทับกันโดยไม่เป็นทางการ บางพื้นที่ยังขาดน้ำสะอาดและการจัดการน้ำเสีย 5. มันชิยาตนัสเซอร์ ไคโร อียิปต์ หรือที่รู้จักกันว่าเมืองขยะ บ้านของชุมชนซาบาลีน ที่เก็บและรีไซเคิลขยะทั้งเมืองไคโร คนส่วนใหญ่ทำงานเกี่ยวกับการคัดแยกขยะ ชีวิตผูกพันกับมลภาวะและความเสี่ยงต่อสุขภาพ 6. ทอนโด มะนิลา ฟิลิปปินส์ มีประชากรเกิน 600,000 คน เป็นสลัมที่ใหญ่ที่สุดของฟิลิปปินส์ บ้านไม้และสังกะสีแออัด ถนนแคบ น้ำประปาไม่เพียงพอ สุขภาพของชุมชนจึงมักเปราะบาง 7. โอรันจี การาจี ปากีสถาน นี่อาจเป็นสลัมที่ใหญ่ที่สุดในโลก ประชากรกว่า 2.4 ล้านคน บ้านหลายแห่งสร้างขึ้นเองโดยชุมชน โดดเด่นตรงที่คนในพื้นที่รวมตัวกันพัฒนาระบบน้ำเสียและท่อระบายน้ำด้วยตนเอง สลัมเหล่านี้อาจเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่ก็สะท้อนถึงความแข็งแกร่งและความพยายามของผู้คน ที่ต่อสู้ดิ้นรนเพื่อชีวิตที่ดีกว่าในทุกๆวัน